โอ้ย น้ำเว้ย เฮ้ย
อ้าว
นี่ มาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย
นายอย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้ได้ไหมฉันกำลังหนีคนคนหนึ่งอยู่
หนีเหรอ หนีใคร
คุณครับ
ครับ
คุณเคยเห็นผู้หญิงในรูปนี้ไหมครับ
ไม่เคยเห็นเลยนะครับนาย ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยเห็นครับ
หายไปไหนของเขานะ ถ้ายังไง คุณเห็นผู้หญิงคนนั้นผ่านมาแถวนี้ก็ ติดต่อมาทางผมได้เลยนะครับ
อ๋อ ได้ครับนายถ้าผมเห็นเดี๋ยวผมรีบโทรไปเลย
ขอบคุณมากครับ
โอ๊ย
คุณแน่ใจนะครับว่า คุณไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้
แน่ใจครับ ไม่เคยเห็นเลย
แต่ผมได้ยินเหมือนเสียงผู้หญิงร้องนะครับ
ไม่เกี้ยเหรอนาย นี่เสียงลิงข้างบางชะนีแถวนี้แหละมันร้องเป็นปกติ
แต่เหมือนผมจะได้ยินเสียงในถังนั่นนะ
ทางนี้เหรอ
งั้นผมขอเปิดดูหน่อย
นายเปิดดูได้แต่ผมเตือนนายไว้อย่างหนึ่งนะ ในเนี้ย มันมีปลากระเบนตัวใหญ่มาก เดือนที่แล้วเนี่ย ตายเพราะอยากรู้ไป2 คนและเงี่ยมปลากระเบนแทงคอนายอยากดูไหมล่ะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง เอาเป็นว่าถ้าเห็นผู้หญิงในรูปนี้แล้วก็รีบติดต่อหาผมโอเคปะ
โอเคนาย สัญญา เดินดีๆนะครับ ไป ปลากระเบนขึ้นฝั่ง
โอ้ อืม
เฮ้ย อ้าวก้าวไปคุณ
โอ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะตะกี้นี้เนี่ย นายน่ะมาทุบมือฉันทำไมเนี่ย
เอา นี่คุณ มือคุณโผล่แพทออกมาขนาดนั้นน่ะถ้าผมไม่ตีมือคุณเขาหาคุณเจอไปแล้วคุณน่ะต้องขอบคุณผมด้วยซ้ำนะที่ตีมือคุณน่ะ
ขอบใจนะ
เออโอเค ไม่เป็นไรหรอกด้วยความยินดีคุณเองก็หลบเขาดีๆก็แล้วกันหนีเขาอยู่ไม่ใช่ไง
นี่นาย
อะไร
คือว่า ฉันขออยู่กับนายก่อนได้ไหมอ่ะ
ฮะ นี่คุณบ้าปะเนี่ย
เธอนะ ฉันขออยู่กับนายก่อนแป๊บหนึ่งนะ ก็ฉันไม่มีที่ไปแล้วนี่
หยุด นี่ คุณน่ะเป็นผู้หญิงนะมาขออยู่บ้านผู้ชายได้ไง คุณรู้ไหมแถวนี้เนี่ยมีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่ทำแบบเนี้ย
ปอค่ะ ปอ ว้ายตายแล้ว ปล่อยปอของฉันเดี๋ยวนี้นะ ออกมานี่เลยออกมานี่
เฮ้ย มิกอะไรของคุณเนี่ยเฮ้ย
ปอคะแม่นี่มันเป็นใครทำไมถึงได้มาเกาะแกะปอแบบนี้
โอ้ยมิกหยุดหยุด หยุด ฟังผม ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นญาติของผมเอง เขาเพิ่งมาหาจากต่างจังหวัดอะ แล้ว มิกมาทำไมเนี่ยยังไงเราก็ต้องเจอกันที่ตลาดอยู่แล้วไม่ใช่หรือไงอะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะก็แค่ทนความคิดถึงไม่ไหวก็เลยมาตามเสียงหัวใจมันเรียกร้องดังแบบตุ๊บป่าตุ๊บป่า
อ่า โอเคตุปอตุปอ ดีดี
โอ้ย น้ำเน่าจริง
นี่แกว่าอะไรฮะ
เปล่าค่ะ
เออแล้วสรุปมีธุระอะไรอ่ะยังไม่ได้บอกเลย
ก็พอดีว่าจะเข้าเมืองไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินก็เลยอยากจะมาชวนปอไปด้วยกัน
ไม่ว่างอ่ะ
ทุกทีเลยอ่ะชวนที่ไรก็ไม่เคยว่างไม่เคยว่างเลย
ก็ผมต้องทำงานนี่มิกผมไม่ว่างหรอก เดี๋ยวเราเจอที่ตลาดก็ได้
ไม่เป็นไรถ้างั้นเจอที่ตลาดก็ได้ ไปดีกว่า ไว้เจอกันนะคะหวานใจ ค่ะใช่ไหมสวัสดีค่ะ
เออระวังสะดุดนะ หนักใจเว้ยหล่อเกิน
แฟนนายนี่น่ารักจริงๆเลยเนาะ น่ารักแบบน้ำเน่าอ่ะ
เขาไม่ใช่แฟนผม
เอ้าแล้วเขาเป็นใครอ่ะเห็นแทบจะสิงร่างนายอยู่แล้วเนี่ย
คือ มันอธิบายค่อนข้างยากอะ คุณเนี่ยจะอยู่กับผมใช่ไหม
ใช่ คือว่าฉันไม่มีที่ไปแล้วอ่ะนาย นายช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ถือว่าสักช่วงเวลาหนึ่งก็ได้
โอเค
จริงเหรอ
จริง แต่คุณอยู่เฉยๆไม่ได้นะ คุณต้องช่วยผมทำงาน เริ่มจากนี้ก่อนเลยเดี๋ยวไปช่วยผมคัดปลา ไหวไหม
ได้ สบายมาก ไม่ต้องห่วงเลย
ดี สบายก็ดี งั้นก็มา อ่ะนี่คุณเอาไปเปลี่ยน แต่งตัวแบบนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวคนเขาจะว่า ลูกคุณหนูติดหรูเอา
อ๋อ โอเค
แล้วนี่คุณจะบอกผมได้หรือยังว่าคุณหนีอะไรมา
คือ เรื่องมันยาวนะ
ถ้าเรื่องมันยาวงั้นคุณเก็บเอาไว้เถอะ เวลาผมเนี่ยมีค่าผมต้องเอาไปทำงาน ไปไปไปคุณรีบไปเปลี่ยนได้แล้วจะได้รีบไปตลาดไปขายปลาเดี๋ยวขืนไปช้าตลาดจะวายซะก่อน
ค่ะ รู้แล้วค่ะ เออ เดี๋ยว
อะไรอีกอะคุณนี่เรื่องเยอะนักนะ
ฉันก็แค่จะถามว่า นายอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวเหรอ
อ๋อ เปล่าหรอกจริงๆก็มาใส่เขาอยู่อ่ะเดี๋ยวคุณก็ได้เจอที่ตลาดนั่นแหละไปได้แล้วไป
อ๋อ โอเค
มาแล้วเจ๊ พูดคาด
นี่ปอ
ขอบคุณครับเจ๊ นี่ เจ๊เป็นไรเนี่ยหน้าบูดเชียว มีอะไรปะเนี่ย
ก็เจ๊เชอรี่อะสิ เห็นฉันลูกค้าดีหน่อยไม่ได้เลย ขึ้นค่าเช่าแผงก็ซะแพงเลย นี่มัน เห็นแก่ตัวจริงๆ นั่นไง พูดถึงก็มาแล้วน่ะ ไฮปอ
นี่ตุ๊กตาค่าเช่าฉันละ
เจ๊ เจ๊ขึ้นค่าเช่าที่มาตั้งเยอะเนี่ย เจ๊ให้เวลาฉันหน่อยไม่ได้เหรอจ๊ะ
ก็ฉันเห็นขายปลาได้ตั้งเยอะตั้งแยะ ไปไม่ตังจ่ายได้ไง
แล้วเจ๊จะไม่ให้ฉันเหลือกำไรไว้เลยเหรอ ฮะ ขูดเลือดขูดเนื้อจริงๆเลยนะเจ๊เนี่ย
นี่พี่ตุ๊กตาอย่ามาว่าแม่ฉันแบบนี้นะแม่ฉันไม่ได้ไปบังคับบีบคอให้พี่มาเช่าแผงซะหน่อย
ก็ใช่ แต่สัญญาน่ะมันล็อกเอาไว้ปีนึง ถ้าฉันออกไปเนี่ยฉันก็โดนหลอกค่าประจำฟรีๆสิ เห็นแก่ตัวทั้งแม่ทั้งลูก
เออเอาละครับเอาละผมว่าเราอย่ามาทะเลาะกันตรงนี้เลยดีกว่านะครับ เขามองกันทั้งตลาดแล้วเนี่ยน่าอายนะครับ
จะอายทำไม นี่มันตลาดฉัน ใครไม่พอใจก็ย้ายออกไปสิ แกเงียบปากไปนะได้ปอ
มัมคะใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวหนูเคลียร์กับว่าที่สามีหนูให้เองค่ะ นี่ปอคะ การที่เรามาเช่าแผงเขาเนี่ยเราก็ต้องรับกติกาของเขาให้ได้นะ แล้วก็อย่างที่เราเคยตกลงกันไว้ถ้าปอเนี่ยอยากจะปิดทั้งหนี้บ้านแล้วก็หนี้แผงให้พี่ตุ๊ก ปอก็ต้องแต่งงานกับฉัน
<laughs> อยากได้เขาแต่เขาไม่รัก ก็เลยต้องใช้วิธีสกปรกแบบนี้
นี่พี่ว่าใครฮะ
ฉันไม่ได้พูดถึงใคร ใครอยากรับก็ให้มันรับไปสิ
น้อยอีนี่พูดดีด้วยแล้วทำเหิมเกิมใส่นั้นโดนสักทีดีไหม
ก็เอาสิ ถ้าฉันไม่สวนคืนเนี่ย อย่ามาเรียกฉันว่าเจตุ๊กตาตลาดปลาเลย
เท่าไหร่คะ
ทำไม แกมีปัญญาจ่ายเหรอฮะ
ก็บอกมาก่อนสิคะว่าเท่าไหร่
10,000
นี่ค่ะ แค่นี้ก็จบแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าได้เงินแล้วฉันก็โอเค ไม่อยากคิดอะไรละ ลูกช่างมันเถอะเราได้เงินละไว้วันหลังมันไม่มีเงินจ่ายอะนะเราค่อยมาเล่นงานมัน
ก็ได้ค่ะ ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวพวกแก
อย่าลืมมาเอาคืนนะจ๊ะแม่มิกเซอร์
เจ๊ก็เนาะ ไปต่อปากต่อคำกับเขาทำไมเนี่ย
ก็มันหน้าหมันไส้ดิปอ ว่าแต่นี่
นี่
ผู้หญิงคนนี้นี่คือใครเหรอ ทำไมถึงมามีเงินจ่ายค่าเช่าแผงให้เจ๊ต้องแพงขนาดนี้อะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ก็ เอาจริงๆจะมาอยู่ด้วยกัน ฉันก็ไม่ติดอะไรนะ เพราะว่าห้องว่างก็ยังมีอยู่ แค่ดูทำความสะอาดกันนิดหน่อยก็อยู่ได้แล้ว
ฮะ ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอคะ
อืมก็ใช่นะสิ ก็เธอลำบากอยู่นี่ อีกอย่างที่ตลาดเธอก็ช่วยพี่เอาไว้ เพราะฉะนั้นเรื่องที่พักเนี่ยสบายมาก
แล้วนายอะ ไปตกลงกับยายแจ้นแลนนั่นว่าจะแต่งงานกับเขาเหรอ
อืมใช่ ตอนฉันมาที่นี่แรกๆฉันก็เหมือนเธอแหละไม่มีที่พึ่งไม่รู้จะไปไหน ก็ได้พี่ตีพี่ตุ๊กนี่แหละที่ ช่วยเอาไว้อะ แต่ฉันน่ะ ต่างกับเธอตรงที่ ฉันไม่มีเงินติดตัวมาเลยสักบาท พวกเขาสองคนเคยช่วยฉันเอาไว้ พอเขาลำบากฉันก็เลยอยากช่วยกลับบ้าง
แล้วนายจะไปช่วยเขาโดยการที่นายจะไปแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นน่ะนะ
ก็มันไม่มีทางเลือกแล้วนี่ แต่ถ้า ลองคิดในแง่ดี แต่งงานกับเจ้าของตลาดก็คงไม่แย่เท่าไหร่มั้ง เหมือน หนูตกถังข้าวสารนะ
ฉันรู้นะ ว่าการแต่งงานกับคนที่เราไม่ได้รักเนี่ย มันรู้สึกแย่ขนาดไหนอะ เออแล้วทำไมนายไม่หนีไปล่ะ แค่นายหนีเนี่ยเรื่องมันก็จบแล้วไหมอะ
มันทำงานไม่ได้อะดิ คือ พี่ติพี่ตุ๊กเขาไม่ได้เป็นหนี้แค่ค่าแผงเจเชอรี่อ่ะมันหัวหมอ มันหลอกให้ทุกคนเอาบ้านเอาที่ไปจำนองอ่ะ แล้ว ก็ใช้ skill เล่นลิ้นของแกเพิ่มดอกเพิ่มดอกไปเรื่อยๆจนสุดท้ายดอกมากกว่าต้นไม่รู้กี่เท่าแล้วเนี่ย พี่ติพี่ตุ๊ก บ้านที่ดินเขาก็อยู่หนึ่งในนั้นด้วย
จริงๆแล้ว ปอไม่ต้องมารับผิดชอบแทนพวกพี่ก็ได้นะ ไอ้เรื่องที่พี่เคยช่วยปอไว้ตอนนี้ปอก็ใช้ความดีจนมันหมดแล้วนี่
ใช่ ปอไม่จำเป็นต้องมาคัดจิตใจตัวเองพวกพี่ขนาดนั้นหรอก พวกพี่ยังพอมีแรง ต่อให้บ้านหลังนี้หรือว่าที่สวนของพี่โดนยึดไปอ่ะ เดี๋ยวพี่ก็หามาใหม่ได้
เฮ้ย มันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกพี่ ผมพูดเอาไว้แล้วอะยังไงมันก็เป็นความรับผิดชอบของผม
ทำอะไรเนี่ยไม่หลับไม่นอน
อ๋อ ผมนั่งคิดอะไรเพลินๆอยู่อ่ะ
นี่นาย
หืม
ฉันขอถามอะไรนายหนึ่งอย่างได้ไหมอ่ะ คือถ้าฉันตกอยู่ในสถานการณ์คล้ายๆนายอ่ะ นายว่าฉันควรจะทำยังไงดีอ่ะ
อืม ผมคงตอบไม่ได้หรอกคุณ เนี่ยคนเราเนี่ยนะมันก็มีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันนะ
เอ้า ก็นายดูเสียสละเพื่อคำพูดของตัวเองอ่ะ ฉันก็แค่อยากรู้เหตุผลของนายอ่ะ
คุณ จริงๆแล้วอ่ะ ผมไม่ได้อยากแต่งงานกับมิกเลยนะ เพียงแต่ว่า ผมเคยหนีปัญหามาแล้วครั้งหนึ่ง จะให้ผมหนีมันอีก ผมคงทำไม่ได้ อีกอย่างจะให้ผู้มีพระคุณของผม ลำบากผมก็ทำไม่ได้อีก
อืม งั้นสินะ นายเนี่ยน่านับถือจริงๆเลยนะ เออ ฉันว่า มันดึกแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันขอตัวไปนอนก่อนนะ
อ๋อเออเออเออผมเองก็ว่า อีกเดี๋ยวก็จะเข้านอนแล้วเหมือนกัน อืม
นายเนี่ยคือคนที่ช่วยเหลือฉันนะ ส่วนพี่สองคนนั้นน่ะก็ช่วยเหลือนาย เพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยอีกแรงนะ
อืม
นี่พวกแกอยู่ที่ไหนกันเนี่ยออกมาเลยนะ ถึงเวลาจ่ายค่างวดละ จ่ายมาเลย
เจเชอรี่ครับ เจเพิ่งขึ้นค่าเช่าแผงของตุ๊กตาไปเองนะ แล้วนี่มัน เจให้เวลาผมอีกหน่อยไม่ได้เหรอครับ พวกผมหากันไม่ทันแล้วนะครับ
นั่นมันเรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของฉัน ยังไงล่ะแก หรือจะให้ฉันยึดที่แถวนี้ไปเลยมะ
นี่มิก ถ้าผมยอมแต่งงานกับคุณเนี่ย หนี้ของพี่ตีพี่ตุ๊ก จะหมดไปไหม
มันก็แน่สิคะปอ ถ้าเตงเนี่ยยอมแต่งงานกับเขานะเขาจะบอกให้แม่ยกหนี้ทั้งหมดให้เตงเลยใช่ไหมคะมัม
ใช่แล้วลูกลูกว่ายังไงแม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ <laughs> เก่งจังเลยลูกแม่
นี่คุณ ฉันขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมคะ ทำไมคุณถึงอยากแต่งงานกับปอขนาดนั้นน่ะ คุณรู้จักปอดีแล้วเหรอ
ทำไมต้องรู้จักกันดีคะ แค่เขาหล่อล่ำ handsome เนี่ยฉันก็อยากจะขย้ำแล้วอะ baby
เดี๋ยววันหนึ่งเธอก็เบื่อปอ เหมือนของเล่นชิ้นหนึ่งอะ
เอ๊ะนางนี่ แล้วแกเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรแทนฮะ ไม่ใช่ละ ฉันว่าไม่ใช่ละ แกสองคนไม่ใช่ญาติกันใช่ไหม
ฉันกับปอจะเป็นอะไรกันมันก็เรื่องของฉัน ปอ ถ้าหนี้ของพี่ตีกับพี่ตุ๊กหมดเนี่ย นายก็ไม่ต้องแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม
ใช่ แต่ เราจะหาจากไหนมาจ่ายอ่ะ ตั้งหลายแสนนะ
ทำไมหรอ อย่าบอกนะว่าแกจะใช้หนี้แทนเหมือนที่ตลาดอะ
ใช่
โอ้ so sorry นะ คือแบบว่าน้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะ จะเอาเงินที่ไหนมีปัญญาที่ไหนมาใช้หนี้จ๊ะ
นี่น้อง พอเถอะ แค่นี้น้องก็ช่วยเหลือพี่มามากพอแล้ว ปอเองก็เหมือนกัน ไม่ต้องฝืนใจตัวเองทำหรอก ปล่อยที่สวนเนี่ย มันโดนยึดไปเถอะ
ไม่ค่ะพี่ ที่ตรงเนี้ยกว่าพี่จะซื้อมาได้ หนูจะไม่ยอมให้คนดีแบบพี่อ่ะ โดนเอาเปรียบแบบนี้อีกแล้ว
แล้วแกจะทำอะไรได้ จะเสกเงินขึ้นมาหรือไงฮะ
นั่นสิคะมัม ยิ่งพูดยิ่งตลกอะ
ตลกหรือไม่ตลกเดี๋ยวก็รู้ ฮัลโหลไบร์ท เดี๋ยวช่วยเอาเงินมาให้ฉันหน่อยนะ1 ล้านบาทอะ เดี๋ยวฉันส่ง location ไปให้ แล้วต่อจากเนี้ยเดี๋ยวฉันจะทำตามที่พ่อขอไว้คือฉันจะกลับไปแต่งงาน
นี่คุณ
นี่แกทำอะไรของแกอะเล่นตลกอยู่หรือไงจ๊ะ
เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
เงินที่คุณหนูต้องการได้แล้วครับ
เอาไปให้เขา เท่านี้เนี่ยก็หมดหนี้แล้วนะคะ จากนี้ห้ามมายุ่งกับพวกพี่เขาอีก แล้วพวกคุณก็อย่ามาบังคับพวกเขาอีก
นี่ คุณเป็นใครกันแน่เนี่ย
ฉันหนีงานแต่งที่พ่อของฉันให้คำสัญญากับเพื่อนเขาไว้น่ะ นายทำให้ฉันตาสว่างขึ้นนะ ว่านอกจากความรู้สึกของตัวเองแล้วน่ะคำมั่นสัญญาเองก็สำคัญเหมือนกัน
แต่ คุณจะยอมแต่งงานกับคนที่คุณไม่ได้รัก เพื่อพวกพี่เขาเหรอ
นายเองก็ยอมเหมือนกันไม่ใช่เหรอ พี่ตีพี่ตุ๊ก หนูขอบคุณพี่ๆนะคะที่เอ็นดูหนู แล้วก็ขอบคุณนายมากๆด้วยที่ช่วยฉัน ฉันช่วยได้แค่นี้แหละ
กลับบ้านกันดีกว่าครับคุณหนู คุณท่านรออยู่
ถ้ามันไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นน่ะ เราได้เจอกันในสถานการณ์อื่นก็คงจะดีกว่านี้เนาะ ฉันไปก่อนนะ
คุณหนูจะไม่หนีไปอีกใช่ไหมครับ
ฉันจะไม่หนีไปไหนแล้ว ขอโทษที่ทำให้วุ่นวายนะ
อะไรทำให้คุณหนูเปลี่ยนใจได้เหรอครับ
ก็ผู้ชายคนนั้นแหละ เขาทำให้ฉันคิดถึงความรับผิดชอบของตัวเองอะ แล้วนี่ นายบอกพ่อฉันแล้วใช่ไหม นัดลูกชายคุณปรีดาไว้ยัง
ผมแจ้งกับคุณท่านไว้แล้วครับ ส่วนทางด้านคุณปรีดา เห็นว่าลูกชายเขาหนีออกจากบ้านไปหลายเดือนแล้วครับ เหตุผลก็น่าจะเรื่องงานแต่งงานนี่แหละครับ
การที่เราจะแต่งงานกับคนที่เราไม่ได้รักกันจริงๆเนี่ย มันยากจริงๆเนาะ
สักครู่นะครับคุณหนู ครับผม อะไรนะครับคุณปรีดา อ๋อติดต่อลูกชายได้แล้วใช่ไหมครับ อ๋อครับครับได้ครับ
ยังไงได้เรื่องไหม
ได้เรื่องแล้วครับ ตอนนี้ลูกชายคุณปรีดาติดต่อกลับมาแล้วครับ บอกว่าอยากคุยเรื่องแต่งงานแล้วก็ พรุ่งนี้จะขอพบคุณหนูครับ
ที่นี่เหรอไบร์ท
ครับ คุณปอนัดไว้ที่นี่ครับ
ฮะชื่ออะไรนะ
คุณหนูจำไม่ได้เหรอครับ ลูกชายคุณปรีดาชื่อคุณปอไงครับ
ปอ
คุณหนูมีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อเปล่าเปล่า นายอยู่นี่แหละ เดี๋ยวฉันมา นี่นาย
คุณ นี่ คุณเป็นลูกของอาดานายเหรอ
นี่ นายคือปอลูกของอาปีดางั้นเหรอ
อืมใช่ อ๋อ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้นี่เอง โลกนี้มันกลมจริงๆเลยนะ
นั่นน่ะสิฉันเองก็ว่าชื่อคุ้นๆที่นายเคยเล่าให้ฉันฟังอะ ว่าเคยหนีมารอบนึง ก็คือหนีฉันสินะ
ใช่ ตอนแรกเนี่ย ผมกะจะบอกกับผู้หญิงที่มาหาผมว่า ถ้าเขาไม่อยากแต่งเดี๋ยวผมจะไปคุยกับพ่อให้อีกที แต่พอมาตอนนี้แล้วเนี่ย ผมไม่อยากบอกกับเขาแบบนั้นแล้วแหละ
แปลว่า นายอยากแต่งงานกับฉันงั้นเหรอ
อืมก็ อยากนะแต่ยังไม่ต้องแต่งก็ได้เราก็ คบหาดูใจกันไปก่อนไง
ก็ ไม่ได้จะปฏิเสธนี่
ในคืนนั้นน่ะ คุณแอบจับมือผม เพราะงั้นตอนนี้เนี่ย ผมขอจับคุณบ้างนะ
แกมีสิทธิ์อะไรอะ
ห้ามเข้าครับห้ามเข้าเข้าไม่ได้นะครับเข้า ผมโสดนะครับ ไม่ทราบว่า โสดหรือเปล่าครับ
แล้วเห็นมากับใครไหมล่ะ ถ้าไม่เห็นก็แปลว่า ยังไม่มีใคร
งั้น ไปเดทกันดีไหมครับ
ไปก็ไปสิ ปอ ในที่สุดฉันก็ได้เจอคนที่สนใจฉัน แบบที่ฉันไม่ต้องร้องขอไม่ต้องบังคับแล้วอ่ะ งั้น นายเองก็โชคดีเหมือนกันนะ
คุณ ลูกน้องคุณเหรอ
ใช่นะสิ อะไรกันครับเนี่ย
ดีเลย งั้น เดี๋ยวเราไปเดทกันทั้งหมดนี่แหละ ดีไหม
ได้เหรอครับ
ได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ
จะมีเมียแล้วโว้ย จะมีเมียแล้วโว้ย
ทีมงานทะเล้นฟิล์มขอขอบคุณสวนแม่ครู ตั้งอยู่จังหวัดระนอง เป็นสวนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับภาคใต้ และรางวัลที่ 3 ระดับประเทศ บริหารโดยอาจารย์กมลวรรณไซงาม คุณแม่ CEO ทะเล้นฟิล์ม คุณแม่ของพี่ปอนั่นเองครับ และนอกจากนี้ยังขอขอบคุณตลาดสดเช้าราชกูฏและร้านปลาเจ๊เอียดจังหวัดระนองด้วยนะครับ ถ้าใครจะมาอุดหนุนมาแต่เช้านะครับ มาหลัง 8 โมงตลาดวายแม่ค้ากลับหมดแล้ว <laughs> แล้วก็ขอขอบคุณเรือจากท่าเรือหมู่ 2 ราชกูฏที่เอื้อเฟื้อเรือและสถานที่ในการถ่ายทำคลิปนี้ด้วยครับ และสุดท้ายนี้ทีมงานทะเล้นฟิล์มทุกคนขอกราบขอบคุณอาจารย์กมลวรรณไซงาม คุณแม่ของพี่โอปอ CEO ทะเล้นฟิล์มด้วยนะครับ ที่จัดเตรียมสถานที่ในการพักผ่อนและอาหารไว้ให้กับทีมงานของพวกเราทุกคน ขอบคุณมากครับที่ต้อนรับเราเป็นอย่างดี